สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เรามาดูคนโสดนะคะ สถานการณ์คนโสดชาวธนูจะเป็นยังไงบ้าง ใน สิบห้า วันนี้นะคะ King of Pentacles Lovers นะคะ อืม สี่ถ้วย โอเค Chariot แล้วก็ Wheel of Fortune นะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่จะมีสองบุคคลด้วยกัน คือมีคนที่คุณแบบตกหลุมรักนะ เด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกร พฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แต่คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่แน่ใจในตัวเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เพราะว่าเขาทำให้คุณรู้สึกสงสัยว่ามันจะไปในทิศทางไหนต่อ สงสัยในความสัมพันธ์ว่าเขามาจีบหรือเขามาเล่นหรือเขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณกันแน่สำหรับคนคนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของเขาบ้าง สถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ เดวิลค่ะ เขาเข้ามาเล่นๆนะ คนคนนี้เนี่ย The Fool เนี่ยเข้ามาจีบคุณเล่นๆน่ะ เพราะเขาแอบ แอบคุย แอบใครมาคุยกับเรา แอบใครมาจีบเรานะคะ แอบใครสักคนมาจีบคุณ มาให้ความหวัง มาทำให้รู้สึกดี มาทำให้ตกหลุมรัก เขาเข้ามาเล่นๆ เขาเข้ามาสนุกสนุกอ่ะ เออ ไม่ไหวเลยอ่ะ ไม่ไหวเลย แล้วขอไพ่แนะนำคนโสดหน่อย ไพ่แนะนำคนโสดชาวธนูหน่อย Hierophant นะคะ สามดาบ ให้เป็นเพื่อนไปดีกว่านะคะ อยู่ห่างๆไว้ เป็นเพื่อนไป สำหรับความรักดีๆ ยังคงต้องรออีกนะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะได้เจอเนาะตอนนี้นะคะ เสี่ยงที่จะเป็นรักสามเศร้าซะมากกว่านะ พักใจไว้ก่อน รักตัวเองไปก่อนนะคะ ต่อไปไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปสำหรับคนโสดนะคะ หกถ้วย สิบไม้เท้า แปดเหรียญนะ move on ต่อไปนะคะ move on ทำให้เต็มที่ถึงมันจะเหนื่อยบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอบตัวก็ตามนะคะ หรือเรื่องของความรักที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด หรือบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนหรืออึดอัดในความสัมพันธ์ อย่างที่บอกว่ามีคนเข้ามาเล่นกับความรู้สึกของเราอะนะคะ ก็เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะ เดี๋ยวมันก็จะจบค่ะ เดทนะคะ จบ กับความสัมพันธ์ที่มันไม่แฟร์กับคุณเลยนะคะ อืม ต่อไปไพ่ความรักค่ะ จะบอกอะไรกับคุณ This could be the one separation ค่ะ คนที่คิดว่าจะใช่ มันไม่ใช่อย่างที่คิด คนที่คิดว่าจะใช่ มันไม่ใช่อย่างที่คิด เดี๋ยวจะได้แยกทางแยกย้ายจากกันไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คืออย่าไปโกรธไปแค้นไปเคืองอะไรเขาเลยนะคะ อโหสิกรรมแล้วก็กรวดน้ำคว่ำขันอย่าให้ได้เจอกันอีกเลยจะดีที่สุดนะคะ ต่อไป เซียมซีจะบอกอะไรนะคะ ดีไม่พอ ยังติดอยู่ตรงนั้น ติดอยู่กับความสงสัย ติดอยู่ความรู้สึก ที่มันสับสน ที่เขาเข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบนั้น แค่เธอที่ต้องการ จะมาพูดอ้อมอ้อมล้อมยังไงก็แล้วแต่นะคะ มันยังไงมันก็ไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันเท่ากับว่าเราจะเข้าไปเป็นมือที่สามของเขาเลยอะ ซึ่งมันไม่โอเคที่สุดนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ โอเค สำหรับคนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ <coughs> คนมีคู่ชาวธนู สถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์คนมีคู่นะคะ สี่ดาบนะ แปดเหรียญนะคะ King of Cups High Priestess แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ ช่วงนี้ความรู้สึกของเราค่อนข้างหวั่นไหวอ่อนไหวง่าย หรือค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะคะ หรืออาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเซนซิทีฟและความสัมพันธ์ยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่หวือหวาอะไรนะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงนี้เซนส์คุณค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ เซนส์ค่อนข้างเด่น สงสัยอะไรหรือนึกอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นไปตามนั้นน่ะ เออ มันเหมือนแบบเซนส์แรงนะช่วงนี้นะคะ เป็นเซนส์เกี่ยวกับผู้หญิงด้วย อ่า หรือว่าเป็นเทพเกี่ยวกับผู้หญิงนั่นแหละนะคะ โอเค ต่อไปมันไม่มีปัญหาอะไรมากนะ ในฝั่งของคุณน่ะ ทีนี้เรามาดูด้านคนรักของคุณดีกว่า สถานการณ์เขาเป็นยังไงนะคะ เจ็ดถ้วย Queen of Cups นะคะ Ace of Swords Page of Swords เก้าไม้เท้า อ่ะ มันมีบางอย่างที่เขาไม่อยากจะบอกคุณนะคะ มันเป็นเรื่องความคิดมาก ความคิด หรือเนี่ย หลายสิ่งอะที่เขาคิดสารพัดเยอะแยะไปหมดเลย ช่วงนี้คิดเยอะคิดมากคิดนั่นคิดนี่คิดโน่นนะคะ คิดนั่นไปหมดเลย แต่ว่าไม่บอกคุณ กลับ กลับเป็นว่านิ่ง แล้วก็ตีกำแพงขึ้นมาซะงั้น จนทำให้อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ มีปัญหาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ปัญหาหนักอะไรนะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ความรู้สึกที่คนรักมีต่อคุณ ใน สิบห้า วันนี้นะคะ แฮงแมน ความเบื่อหน่าย หรือคำพูดบางอย่างที่ไม่ค่อยโอเคกับเราเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แปดดาบ เย็นชา ความ ความเย็นชา ความรู้สึก ที่เหมือนกับว่า มีอะไรก็ไม่ยอมคุย มีอะไรก็ไม่บอกกันตรงๆอ่ะ แปดดาบคือการไม่พูด คือการคิด คิด เขาคิดอย่างเดียว คิดอะไรก็ไม่รู้ คิดเยอะ คิดแยะ คิดมาก คำพูดที่พูดออกมาก็เป็นคำพูดที่อาจจะไม่ <coughs> อาจจะดูเย็นชา อาจจะดูไม่ ไม่หวานสักเท่าไหร่นักสำหรับเราอะนะ นะคะ อืม ต่อไป ต่อไปนะคะ บทสรุปนะคะ จะเป็นอย่างไร บทสรุป Page of Pentacles Ace of Wands Knight of Swords นะคะ ฟอร์มเยอะ ฟอร์มแยะนะคะ แต่ยังไงก็รักกันอยู่ ยังไงก็ยัง อ่า หลังจากผ่านช่วงเวลา สิบห้า วันเนี้ย ความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้น น่าจะมีการให้กันมากขึ้น ให้อภัยกัน คุยกันง่ายขึ้น ลื่นหูมากขึ้นนะคะ อืม แต่ณปัจจุบัน สิบห้า วันเนี้ย อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับความคิดของเขานะคะ โอเค ต่อไป ไพ่ความรักจะบอกอะไร Passion Let go of control issue Healing family issue issue หมดเลย คือปัญหานะคะ ปัญหาในความสัมพันธ์ ไม่ต้องไปทำอะไรมากค่ะ ถ้าเขาคิดมากหรือเขาพูดอะไรก็ ถือว่าแบบก็ปล่อยเขาพูดไปเถอะ ไม่ต้องเก็บใส่ใจหรือว่าไม่ต้องเก็บมาเครียด มาเป็นปัญหาในความสัมพันธ์จะดีที่สุดนะคะ ต่อไป เซียมซีค่ะ เซียมซีจะบอกอะไร อย่าทำให้รัก คำถามที่ติดอยู่ในใจ คำถามที่ติดอยู่ในใจจากปัญหาที่ผ่านมา ปัญหาที่แล้วมา ปัญหาตั้งแต่สมัย ยุคพระเจ้าเหาต่างๆ เสียใจนะรู้ไหม อืม คิดเอง เครียดเอง เสียใจเอง หมดทุกอย่างก็คือตัวเองทั้งนั้นเลย ไม่ ไม่เคลียร์ ไม่อะไร อืม มันเป็นอย่างนั้นไปเนาะ คนเรานะคะ ประมาณนี้แหละ สำหรับคนมีคู่ชาวธนูนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง แปดถ้วย Nine of Pentacles นะคะ เลิกราแล้วแหละ ด้วยปัญหาความวุ่นวายช่วงนี้นะคะ ชาวธนู ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ระวังปัญหาหนักเรื่องของความวุ่นวาย เรื่องของคนนอก เรื่องของ คนสองคนระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแหละ เรื่องปากเสียง เรื่องทัศนคติที่ไม่ตรงกันต่างๆนะคะ แล้วก็ มีกำแพงต่อกันนะคะ มีเกณฑ์หันหลังให้แก่กัน มีปัญหาแรงเลยแหละ นะ นิ่งลงหน่อยก็จะดีนะคะ ไฟค่อนข้างลุกโชนเลย ควีน ราชินีไม้เท้านะคะ ควีนมาเองนะคะ งานนี้ ต่อไปค่ะ คนคุยของคุณ สถานการณ์เขาเป็นยังไง Queen of Cups นะคะ Page of Pentacles ก็มีการง้อนะ เขาก็พยายามที่จะยอมนะ เนี่ย เพราะว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ด้วยความรักนี่แหละถึงได้ยอม ยอมนะคะ เขาเป็นน้ำคุณเป็นไฟ ช่วยกันดับ ช่วยกัน คือเบาได้เบานะคะ สำหรับ สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เบาได้เบาดีกว่า ไม่มีปัญหาจะดีที่สุดแหละ สำหรับทุกความสัมพันธ์ ทุกๆราศี ทุกลัคนานะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง เก้าเหรียญนะคะ เจ็ดถ้วย สิบไม้เท้า เขาก็เหนื่อยนะ แต่เขาก็ ก็พยายามที่จะแบกรับฟันฝ่าอุปสรรคทุกๆอุปสรรคให้ได้อะนะคะ เจ็ดดาบเขาก็แอบสืบเรื่องของคุณอยู่เหมือนกันนะ คนคนนี้นะคะ ว่ามันมีเกี่ยวกับคน คนอื่นหรือเปล่า นั่นนี่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสรุปนะคะ บทสรุปจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เจ็ดดาบ The Moon อารมณ์ตึงๆ emotion เยอะ drama queen มากๆเลยนะคะ แต่ท้ายที่สุดก็จะดีกันได้นะคะ จะผ่านไปด้วยกันได้ เพราะจะมีคนคนหนึ่งง้อแล้วก็ยอมในความสัมพันธ์นี้ ให้ความรักค่ะ Free yourself นะคะ Romantic feeling ค่ะ เติมความหวานไปหน่อยนะคะ เติมความอ่อนหวานอ่อนโยนเข้าไปในความสัมพันธ์หน่อย เติมความสนุกสนานบ้างนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะค่อนข้างเครียด และ emotion เยอะมากๆเลย อารมณ์ล้วนๆเลยนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความเครียดหน่อยก็จะดีนะคะ ต่อไปค่ะ เซียมซีจะบอกอะไร งี่เง่าไปนิด อืม มันคือความงี่เง่าแหละนะคะ ไปต่อไม่ไหว ยังไปต่อไหว แต่ใจมันเหมือนจะไม่ไหว อยากเจอ อยากเจอ อยากพูดคุย อยากใช้เวลาอยู่ด้วยนะคะ ท้ายที่สุดก็จะดีขึ้นเนาะ แต่ก็ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือ เอ่อ ใจร่มๆ เบาได้เบานะคะ โอเค คลิปของชาวธนูก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ